ความเห็นแก่ตัว คือศัตรู ร้ายกาจที่สุด ของมนุษย์ เมื่อมีความเห็นแก่ตัว มันก็รู้สึกพอใจ เพราะกิเลสมันรู้สึก มันก็พอใจเห็นแก่ตัวยิ่งได้แก่ตัวตามที่ตัวพอใจก็ยิ่งพอใจพอใจ ดังนั้นตามปกติก็เลยไม่มีใครรังเกียจความเห็นแก่ตัว กลับจะชอบ แล้วก็ทำกันมากขึ้นมากขึ้นด้วยความเป็นเป็นผู้เห็นแก่ตัว แต่ด้วยดีเถิด ในส่วนเลวร้ายของมันนั่นมันมีมาก ส่วนดีมันดีสำหรับอันธพาล ไม่ดีสำหรับ วิญญูชนเคยพูดมาแล้วว่า เรา สิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมันมีสัญชาตญาณว่าตัวตนตัวตน เพื่อจะถนอมตัวตนรักษาตัวตน แต่แล้วมันควบคุมไม่อยู่มันเลยเขตเลยขอบเขตไปกลายเป็นกิเลสเป็นความเห็นแก่ตน สัญชาตญาณธรรมดาสามัญกลายเป็นเห็นแก่ตน ยากที่จะเปลี่ยนไปในทางถูกต้องคือโพธิเห็นว่าไม่มีตนไม่ควรเห็นแก่ตนอย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้มันก็เห็นแก่ตน มันก็เกิดความหนักอย่างยิ่งขึ้นมาในจิตใจ วิตกกังวล ระวังระวังระแวงสงสัยอะไรต่างๆนั่นนะ เป็นความหนักอกหนักใจสารพัดอย่างแหละ ตั้งวันนอนก็ไม่เคยหลับหวาดผวา อยู่คนเดียวก็เป็นทุกข์ ทีนี้ถ้าไปเกี่ยวข้องกับผู้อื่นก็ด้วยด้วยความเห็นแก่ตัว มันก็เอาเปรียบผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่น พอเดือดร้อนกันไปหมด แล้วมันก็จะคุมพวกต่างฝ่ายต่างคุมพวกเป็นพวกใหญ่เพื่อต่อสู้กันโดยความเห็นแก่ตัว แล้วมันจะเป็นอย่างไรก็ลองคิดดู ขอพูดซ้ำอีกนิดหนึ่งไอ้โลกทั้งโลกปัจจุบันนี้มันกำลังเดือดร้อนอยู่ด้วยความเห็นแก่ตัว ทำให้แสวงหาความสนุกสนานอร็ดอร่อยเพลิดเพลินทางเนื้อทางหนังมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเกินกว่าความจำเป็นเพียงเท่านี้มันก็เดือดร้อนเฉพาะคนส่วนบุคคลนั้นมากแล้ว ที่เมื่อไม่ได้อย่างใจหรือไม่เพียงพอแก่กิเลสมันก็เบียดเบียนผู้อื่นแย่งชิงผู้อื่น ต้องการเอาประโยชน์ของผู้อื่นมา เป็นของตน